โป้งจะมาทำเมนูอาหารให้ปั้นกินนะฮะเดี๋ยวนี้ไอ้ปั้นมันเหยาะแยะอ่อนพร้อมไม่ยอมกินอะไรพวกนี้โป้งจะทำจานยักษ์ๆให้มันกินเลยนะฮะ โอ้ยหอมมาก โอ้โห อืมอืมอร่อย อืม
โอ้
วันนี้อยู่ที่ร้านขายหมูนะฮะเพราะวันนี้โป้งจะมาทำเมนูอาหารให้ปั้นกินนะฮะเดี๋ยวนี้ไอ้ปั้นมันเหยาะแยะอ่อนพร้อมไม่ยอมกินอะไรพวกนี้โป้งจะทำจานยักษ์ๆให้มันกินเลยนะฮะปกติแล้วอ่ะปั้นจะเป็นคนทำส่วนโป้งจะเป็นคนกินนะฮะเพราะว่าโป้งอ่ะทำอาหารแบบมือไม่เที่ยงเลยเดี๋ยวเค็มบ้างเดี๋ยวจืดบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะฮะวันนี้โป้งจะมาลองทำให้ปั้นกินบ้างนะฮะเมนูวันนี้เลยนะโป้งจะทำเป็นข้าวผัดกากหมูจานยักษ์ท็อปปิ้งด้วยไข่ข้นนะฮะแล้วก็มีคอหมูย่างด้วยเพราะฉะนั้นเดี๋ยวไปซื้อหมูกันก่อนเลยเนี่ยเดี๋ยวเอาคอหมูสี่กิโลฮะมันหมูสองกิโล เอามันหมูผัด แร่ด้วยนะจะไปเจียว โอเคครับผม ได้ของมาแล้วนะฮะเดี๋ยวว้าวกลับไปที่ครัวกัน กลับมาแล้วนะฮะบอกเลยว่าเมนูอาหารของเราวันนี้ไม่ยากเลยนะฮะถึงจะทำหลายเมนูนะฮะเพราะเรามีพระเอกของเราฮะผงปรุงรสฟ้าไทยรสหมูนะฮะ นี่เข้ามาเพียบเลยตัวนี้นะฮะปรุงแค่ตัวเดียวก็เอาอยู่แล้วนะฮะไม่ต้องใส่อะไรเพิ่มผงปรุงรสฟ้าไทยรสหมูอร่อยลงตัวไม่เค็มโดดเริ่มทำกันเลยนะฮะง่ายมากคอหมูย่าง หมักหมูง่ายมากๆนะฮะด้วยผงปรุงรสฟ้าไทยรสหมูอร่อยลงตัวนะฮะอันนี้ไม่เค็มโดดเลยใส่แค่ตัวเดียวอยู่ ทำข้าวผัดกากหมูนะฮะน้ำมันหมูที่เราได้มาจากเมื่อกี้นะ ข้าวสวยแช่เย็นมานะฮะอ่ะ ข้าวเริ่มแตกตัวแล้วนะฮะวันนี้โป้งจะไม่ปรุงอะไรเยอะนะฮะจะใช้ผงปรุงรสของฟ้าไทยรสหมูนะฮะเพราะปกติโป้งเป็นคนปรุงแบบบางทีก็เค็มเกินบางทีก็ใส่น้ำปลาใส่อะไรจนแฉะนะฮะอันนี้ใช้ผงปรุงรสตัวเดียวเลยอยู่ฮะยังไงปั้นกินได้แน่นอนใส่ไป เขาเป็นการคิดค้นสูตรมาให้ที่มันลงตัวอยู่แล้วอะฮะทำให้โป้งไม่ทำอะไรยุ่งยากไง โอ้ยหอมมาก ต่อไปทำไข่ข้นนะฮะปรุงรสด้วยผงปรุงรสฟ้าไทยรสหมูนะฮะเอาไปท็อปปิ้ง
โอ้ โห อืมอืมอร่อย อืม โอ้ อืม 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 อืมเฮ้ยบ้องมานี่หน่อยดิ โคตรอร่อยอ่ะทำได้ไงเนี่ยคือมันอร่อยแบบกลมกล่อมแบบลงตัวแหละนะแล้วแบบหอมกลิ่นเครื่องเทศด้วยนะคือแบบ balance รสชาติได้ดีมากไม่ได้แบบมีการเค็มโดดออกมา
คือปกติผมทำเค็มโดดเนี่ยคุณรู้ว่าผมใช้แค่ตัวนี้ตัวเดียวเลยนะฮะผงปรุงรสของฟ้าไทยรสหมูนะฮะ
จริงไหมเนี่ยใช้แค่อันเดียวเลยเหรอ
ใช่อันเดียวอยู่เลย
พอหมูย่างทั้งข้าวนี่คือแบบลงตัวเลยนะ
ทั้งคอหมูย่างทั้งข้าวทั้งไข่ข้นทุกอย่าง
ไข่ก็ใช้อย่างนั้นนะ
ใช้อย่างเดียวเลยฮะมีอย่างเดียวที่ผมไม่ใช้แตงกวาฮะคุณเลยไม่กินไงที่อร่อยอย่างนี้นะฮะเพราะผมใช้ผงปรุงรสฟ้าไทยรสหมูนะฮะอร่อยลงตัวทำง่ายๆไม่ต้องปรุงอย่างอื่นเลยนะแค่ใส่ผงปรุงรสฟ้าไทยรสหมูลงไปนะฮะก็อร่อยลงตัวครบทุกเมนูและไม่เค็มโดดทุกเมนูนะครับ และผงปรุงรสฟ้าไทยไม่ได้ทำได้แค่ผัดหรือทอดนะทำได้ครบทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นผัดทอดต้มหมักยำ แค่มีผงปรุงรสฟ้าไทยก็อร่อยลงตัวไม่เค็มโดดครับ ตัวนี้นะฮะเป็นเครื่องปรุงที่ควรมีติดบ้านไว้เลยนะฮะแต่ที่จริงทุกบ้านก็มีอยู่แล้วนะครับเพราะว่าฟ้าไทยอยู่คู่คนไทยมานานนะผมกินตั้งแต่แม่ทำไข่เจียวให้กินตอนเด็กแม่ก็ใช้ฟ้าไทยนี่แหละแม่ไม่ต้องคิดอะไรเลยนะแม่ใส่แค่ฟ้าไทยอย่างเดียวนะฮะ
อืม อร่อยเลยใช่ไหม
ใช่ฮะ
ออร่อยจริงๆอร่อยจริงทั้งทั้งข้าวทั้งหมูทั้งไข่เลยคือโอ้โหคือช่วงนี้ผมไม่ได้กินแบบ challenge จานยักษ์มานานอันนี้คือแบบกินเพลินๆเลยนะงั้นเดี๋ยวผมมีไปหมักหมูถ่าย TikTok บ้างละกัน
โอเคได้มาไปดูใน TikTok ต่อ
อ่ะ โอเค ได้ครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ